สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ทำคลิป นานแล้ว แล้วก็ ติดช่วงวันเกิดอะค่ะ แล้วก็ก่อนวันเกิดก็จะมีแบบ plan ไปหาแม่อะไรเงี้ยต่างจังหวัด แล้วก็วันนี้ค่ะ เพิ่งสังเกตตัวเองนะคะ เวลาอยู่ในฟิลเตอร์ของ TikTok เนี่ยค่ะ คิ้วสวย คิ้วสวยมาก ตื่นมาคือคิ้วสวยเลย หน้าคือเนียนมาก ปากคือมีชมพูอมแดง แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ถ้าเกิดว่ามันแย่คือแย่ไปเลย คือผม สังเกตผมนะไหมคะ ผมน้อยคือสวยมาก คือแบบเป็นเงา เงาเลยอะค่ะ รู้สึกเออ รู้สึกภูมิใจว่าตัวเองผมสวย เอ่อ แล้วก็ ที่พูดมาทั้งหมดคือขายแชมพูและครีมอาบน้ำล้างคลอรีน ก็เป็นแชมพูทั่วๆไปที่ผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้ หรือว่าเด็ก นักกีฬาหรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดก็คือนักกีฬาที่เป็น ที่แข่งมาสเตอร์ค่ะ ก็คือนักกีฬาผู้สูงอายุอะค่ะ เขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูล้างคลอรีนของน้อยเหมือนกัน ผมเขานี่สวยมาก ซึ่งผมเขาเนี่ยค่ะ แตะ แบบเกือบถึง เกือบถึง เลยตะขอเสื้อในลงไปอะค่ะ วันนี้ก็นั่งแพ็คแชมพูกันไปค่ะ เพราะว่า ติดหนี้ลูกค้าไว้สอง สองสามเจ้าค่ะ เพราะว่าจะส่งให้วันศุกร์ แต่ทีนี้วันศุกร์ตรงกับวันเกิด แล้วก็ ขับรถทั้งวันด้วย ก็เลยไม่มีโอกาสได้ส่งพัสดุ ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องนั่งแพ็คของอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้จะต้องไปส่งพัสดุกัน วันนี้ ร้านพัสดุปิด ก็เลยว่าไปพรุ่งนี้เลยละกัน แล้วก็อยากจะฝากนะคะ สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย นักกีฬาหรือว่าคุณแม่ก็ตามที่พาน้องๆไปว่ายน้ำอะค่ะ เอ่อ อย่างคุณแม่ลงด้วย น้องลงด้วย แต่คุณแม่กังวลว่าผมจะเสียไหม ผิวตัวเองจะเสียหรือเปล่า เพราะว่าคลอรีนเนี่ยบางสระมันก็จะกัด ผิวหรือว่าเกาะผมทำให้ผมแข็ง คุณแม่ลองเปิดใจใช้ตัวนี้ดูนะคะ แชมพูและครีมอาบน้ำล้างคลอรีน A and N นะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ ใช้ได้ทุกวัน ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวน้อยขอตัวไปเขียน ที่อยู่ให้ลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่ากำลังนั่งแพ็คของเลย ติดสติกเกอร์อีก วันที่ เพราะว่า ทำแล้วก็ต้องตั้งใจเนาะ สวัสดีค่ะ